สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ มาลุ้นรางวัลนำกันเนาะจ้ะ มื้อวานนี้ไปเที่ยวซื้อบัตร ทัวร์รถบัตรไปเที่ยวจ้ะ อันขากลับเพิ่นก็มีลุ้นรางวัลเนาะจ้ะเนาะ ลุ้นรางวัลนี้ก็ต้องซื้อตั๋ว ซื้อบัตรจ้ะ บัตรคือบัตรรถ บ้านเราเอิ้นบัตร บัตรรถนะจ้ะ บัตรละหนึ่งยูโร เมื่อวานนี้ซื้อสามสิบยูโรจ้ะ ได้สี่รางวัล รางวัลทั้งเบิดเพิ่นมีอยู่ยี่สิบสี่รายการเนาะจ้ะ ยี่สิบสี่รางวัล บ่แม่นยี่สิบสี่รายการ ยี่สิบสี่รางวัล แนนซี่ได้สี่รางวัลจ้ะ ได้ของกินสองรางวัล รางวัลละครึ่งกิโลจ้ะนี่ แล้วในถุงนี้เรามาลุ้นนำกันเนาะจ้ะว่าเป็นอิหยัง แนนซี่ก็บ่รู้ว่าคืออะไร นี่ได้เป็นเซตนี้เนาะจ้ะ เป็นเซตน้ำหอมกับสบู่ เป็นกระเป๋าจะอยู่ข้างในสีแดง อันนี้เป็นเพชรที่สี่เป็นต่างหูกับสร้อยคอเนาะจ้ะเนาะ สวยจ้ะสวย หูแล้วก็สร้อยคอ แค่นี้ล่ะจ้ะของรางวัลที่ได้มา ม่วนม่วนที่ไปนำเพิ่นแต่เมื่อวาน